สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Cell of Empireo กันนะคะ เอาล่ะ เรามาต่อกันเพื่อ route S ที่ดีกว่า หวังว่า route นี้จะ อิโซอิจะไม่ตายนะ หวังว่านะ แต่ว่ามันเป็น route ที่เราหาปัจจัยมาช่วยเขาใช่ไหมเพราะงั้นต้องรอดสิ แต่ว่าถ้าเพื่อจะไปให้ถึงจุดนั้น เราต้องหาหนูไร้หัวทั้งหมดให้ได้ครบ5ตัว เอ้ย นี่ไง นี่ไง ถ้ามันไม่โผล่มาเราก็ยังวิ่งไปตามหาไม่ได้ หนูพวกนี้น่ะ นี่ก็อะสะดังเลย <laughs> ตกใจ <laughs> เอ๊ะ มันมีคราบดำๆแบบนี้ด้วยเหรอ จำไม่เห็นได้เลยว่ามีนะ ไม่มีแน่ๆ มันไม่เคยมี ไปไหนแล้วอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี วันนี้ผมจะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข เจอละ อะ ยัง แน่ ก็ไม่ใช่ลิงจักจัก ไม่ใช่รักจริงๆ ก็ยังจะวิ่งหนีได้อีก ที่นี่มัน ก่อนหน้านี้เสียงในใจก็รู้สึกว่าจะพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตรงห้องนี้ด้วย มีอะไรกันแน่นะ เอาล่ะ แปลว่า นายตายไม่ได้สินะ และแบบนี้จะฆ่านายได้หรือเปล่า คงจะไม่ได้สินะ เพราะว่านายเป็นบุตรแห่งพระเจ้านี่นะ นายจะไม่มีวันตาย ไม่ว่าฉันจะลงมือยังไงกับนายก็ตาม ไม่ว่าจะทุบตี หรือเตะ ต่อย หรือแทง หรือแช่แข็ง นายก็จะยังมีชีวิตอยู่ เอาล่ะ งั้นบอกผมหน่อยสิ ทำไมนายถึงได้เริ่มพูดถึงเรื่องที่ว่านายอยากจะฆ่าตัวเองล่ะ เรื่องทั้งหมดนี่ทำให้นายกังวลอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นวิธีที่นายรับมือกับเรื่องที่เอโนโมโตะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอ ยังสั่นกลัวจากอุบัติเหตุนั้นอยู่อีกเหรอ พอคุณฮาราดะไม่อยู่แล้ว นายเหงาอย่างนั้นเหรอ ไม่หรอก เรื่องนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก ผมก็บอกนายไปแล้วซ้ำตั้งหลายรอบ ว่านายน่ะเป็นดวงดารา เป็นแสงสว่าง เป็นบุตรที่รักของพระผู้เป็นเจ้า เป็นพระผู้ช่วย นายไม่มีความรู้สึกแบบมนุษย์เหล่านั้น นายน่ะมีความเมตตาและความรักให้กับเราทุกผู้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่ว่าถ้าความเมตตาของนายนั่น มันทำให้นายได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของผู้โง่เขลาอย่างพวกเรา งั้นฉันจะเป็นคนกำจัดความเจ็บปวดพวกนั้นให้หายไปเอง นายยังจำได้อยู่หรือเปล่า ที่ฉันเคยสัญญาเอาไว้กับนาย ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างนาย จนกว่าร่างกายนี้ของฉันจะเน่าสลาย เถาองุ่นนี่เองก็เป็นผู้สืบทอดของนาย ลองดูสิ มันเติบโตขึ้นมาอย่างงดงาม เป็นดวงดาราดวงใหม่ ไม่เป็นไรหรอกนะ ฮาจิเมะ รู้ไหม ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ พวกเราก็จะสามารถไปถึงเอ็มพีเรียนได้อย่างแน่นอน พวกเราไม่ต้องการคุณทีโอดอร์ หรือคุณเอโนโมโตะ หรือคุณอิโซอิ หรือคุณมุสุชิกะ หรือคุณอิการาชิ หรือไอ้เจ้าคุณฮาราดะ นายไม่จำเป็นต้องกังวลไปนะ ฉันจะทำให้นายกลายเป็นพระผู้ช่วยแห่งเอ็มพีเรียน ต่อให้ฉันจะต้องฉีกกระชากหัวใจมนุษย์ของนายให้เปิดออกด้วยคมมีดแห่งน้ำแข็งนับไม่ถ้วน โอ้โห ขนาดฮาจิเมะก็โดนเหรอ มากไปแล้วนะ ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งอยู่ที่ไหนกันนะ เอ๊ะมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะ อ๋อ น่าจะโผล่มาตามลำดับแหละ ฮาจิเมะ สนิทกันดีจังนะ มิโนรุ แป๊บหนึ่ง อยู่ๆมันก็สงสัยว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าอะไรกัน อ้าว ผิดเซฟ ฮาจิเมะ มิโนรุ โอเค แค่สั้นๆแบบนี้เนาะ แต่ยังไงภาษาญี่ปุ่นมันก็ได้ feeling กว่าจริงๆนั่นแหละนะ ฮาจิเมะ มิโนรุ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮาจิเมะนี่ฉันแอบมาเพื่อมาเจอนายเลยนะเนี่ย ได้ข่าวว่าเมื่อวานซืนเจ้าอุซุกิมันไปอเมริกาใช่ไหมไปสัก10 วันเนอะโทษทีนะแต่เพราะแบบนั้นแหละฉันเลยมานี่ได้อะ อ๋อแล้วก็ ยินดีด้วยนะ ที่ Origin Alpha สำเร็จนะ แต่ว่า นายจะแบกมันไปมาแบบนี้เอาจริงดิ ไม่เป็นไรหรอกนะทำแบบนี้น่ะเขาจะได้เป็นตัวเองได้ มิโนรุ ผมดีใจจริงๆนะที่นายสบายดีนะ ก็นะ ร่างกายฉันก็ยังสบายดีอยู่อย่างน้อยๆอะนะ แต่แน่นอนแหละว่ามันก็มีแก่ขึ้นบ้างเพราะงั้นก็ฝืนสังขารไม่ได้ ฉันก็ดีใจที่นายยังมีชีวิตอยู่นะฮาจิเมะแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเป็นไงเจ้าอุซุกิมันสบายดีด้วยไหม พวกเราทั้งคู่ ก็มีชีวิตอยู่และสบายดี แต่เอโนโมโตะ เขาจากไป และทิ้งลูกสาวเอาไว้ เฮ้ เอาจริงดิ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พวกเขาฆ่าตัวตายน่ะ มันเป็นความผิดของผม ผมทำให้พวกเขาล้มเหลว งั้นเหรอ ช่วงนี้ฉันก็ไม่ค่อยจะได้เจออะไรเขาซะด้วย พวกเราคุยกันผ่านโทรศัพท์แค่บางครั้งเท่านั้นน่ะไม่นึกเลยว่ามันจะจบแบบนี้ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในโตเกียวกับเรจิเขา นายคงจะรักเด็กคนนั้นมากเลยสินะ นายคงจะรักเด็กคนนั้นมากเลยสินะ นายถึงได้ตั้งชื่อที่สะท้อนตัวตนแบบนั้น ผู้ที่เปล่งประกายและส่องสว่าง ก็คืออิโซอิเรจิ ความหมายของชื่อเป็นแบบนั้นใช่ไหม <laughs> ก็ใช่แหละ exactly ถูกแล้ว นายจำได้ด้วยเหรอ แล้วก็นะ รู้ไหม ฉันไม่คิดว่าเราจะกลับไปเป็นแบบเมื่อก่อนได้อีกแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้พวกเราหย่ากันอย่างเป็นทางการแล้ว งั้นเหรอ แบบว่า ฉันน่ะก็ไม่ได้เกลียดไรหรอกนะรู้ไหม ฉันมั่นใจว่าเธอน่ะก็คงจะมีเหตุผลของเธอเอง แต่ฉันก็อยากจะมีชีวิตตามปกติอยู่กับเรจิ ฉันก็เสียใจกับเด็กคนนั้นที่มันต้องออกมาแบบนี้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังคิดเรื่องจะไปต่างประเทศเพื่อไปให้พ้นหน้าไอ้เจ้าอุซุกิ ต่างประเทศเหรอ อิตาลีปะครับ พวกเราจะไปอิตาลีกัน ฉันก็เคยไปที่นั่นมาก่อนนะ ไปทำการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับดันเต้แล้วก็โชคดีที่ว่าฉันรู้จักคนที่นั่นด้วย ชัดเลย ก็ตามนั้นแหละนะ ฉันคงจะเขียนหนังสือในชื่อของอิโซอิซาเนมิสึไม่ได้อีกแล้วล่ะ ก็ไม่รู้สินะ บางทีฉันอาจจะเลือกนามปากกาใหม่ แล้วก็เริ่มงานเขียนอีกครั้งในฐานะของซาเนมิสึ เขาบอกว่ามันเป็นนามสกุลอย่างหนึ่งในภาษาอิตาลี นายยังจำได้หรือเปล่า ในตอนที่นายให้ชื่อซาเนมิสึกับฉันน่ะ ฉันรับนามสกุลอิโซอิมาจากคนที่ฉันรักก็คือไร แต่ว่าฉันก็ไม่อยากจะใช้ชื่อของตัวเองที่ชื่อว่ามิโนรุอีกแล้ว นายเคยบอกเอาไว้ว่าเพื่อให้มีแสงสว่างสถิตอยู่ในตัวฉัน เพราะงั้นนายก็เลยใส่คำว่าแสงฮิคาริ ให้กับตัวคำว่ามิโนรุ ทำให้มันอ่านว่าซาเนมิสึ แน่นอน ผมจำได้ ฉันน่ะชอบมากเลยนะ แม้แต่ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ รู้ไหม เพราะฉะนั้น ฉันจะไม่ยอมปล่อยชื่อนี้ไปเด็ดขาด ถ้าให้ฉันพูดตรงๆกับนายนะ สิ่งที่พวกนายทำที่นี่น่ะ มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แล้วก็ให้อภัยไม่ได้เด็ดขาดเลย และฉันเองก็มีความผิดด้วยเหมือนกัน ที่รู้เห็นแล้วก็ไม่ทำอะไร ไม่หยุดอะไรพวกนายเลย เพราะงั้นฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับตำรวจหรอกนะ อย่างน้อยๆ ฉันก็ยังไม่ทำมากเกินไปจนกลายเป็นผู้ศรัทธาอะไรนั่น แต่ว่าฉันเคยคิดว่านายน่ะเป็นคนพิเศษ เหมือนกับที่เจ้าพวกนั้นคิด เพราะงั้นฉันก็บังคับให้นายเป็นพระผู้ช่วยด้วยเหมือนกัน แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ฉันก็ได้เข้าใจว่าตัวเองน่ะทำร้ายนายไปมากแค่ไหน แต่มันก็สายเกินไปแล้ว ฉันหยุดอุซึกิจากการทำร้ายนายแบบนี้ไม่ได้ และฉันก็แยกทางกับไรด้วย และฮารุกิ แต่ช่วงเวลาที่ฉันได้อยู่กับนายที่นี่น่ะ ฉันไม่เสียใจเลยสักนิดเดียวนะ ในฐานะของอิโซอิซาเนมิสึ นามปากกานี่น่ะมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉัน ในตอนที่ทุกคนที่นี่ยังเรียกฉันว่ามิโนรุ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตัวฉันยังเป็นตัวฉันอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าพวกเราจะเป็นอะไรไปแล้วก็ตาม แต่ว่าฉันจะไม่ทิ้งชื่อนี้ไปเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ส่วนหนึ่งของฉัน เหมือนกับเซลล์ที่อยู่ในร่างกายของฉัน ชื่อที่นายมอบให้กับฉัน จะยังคงอยู่กับฉัน ในตัวของฉันต่อไป มิโนรุ ก็ ที่มานี่เนี่ยก็เพื่อจะบอกลากับนายแหละนะ ฉันอยากจะบอกกับนายเอาไว้เรื่องนั้นแหละ ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะ ขอบคุณนะ มิโนรุ ผมดีใจมากเลยล่ะ ดีใจจริงๆ ที่ได้พบกับนาย เพื่อนของผม ฉันก็ควรจะพูดแบบนั้นเหมือนกันแหละนะ แล้วก็ นั่นน่ะ องุ่นนั่นดูเหมือนว่าจะโตมาได้ดีเลยนี่ ก็หวังว่าที่เหลือจะไปได้สวยนะ ฮาจิเมะ อะไรเหรอ มีอย่างสุดท้ายที่ฉันอยากจะบอก ไม่ว่ายังไง นายก็เป็นมนุษย์ นายมีพลังที่คนอื่นเขาไม่มี แต่ยังไง นายก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา อย่าลืมเรื่องนั้นเชียวล่ะ ขอบคุณนะ เอาล่ะคราวหน้าจะมาทำตามแผนกัน ส่วนตอนนี้ก็ขอพักไว้ก่อน <laughs> เหมือนจะมาสั้นๆเลยเนาะ แค่มาหาหนู2ตัว แต่จริงมาต้องมาเล่นรันอีกรอบนึงหาหนู2ตัวแล้วก็มานั่งฟังเขาพูดคุยกันเนี่ยตั้ง40กว่านาทีแล้วกำลังจะ50นาทีแล้วเนี่ย ก็นะ แต่ก็ได้เห็นแล้วนะว่าสุดท้าย คุณพ่อของฮารุกิคุงกับคุณแม่เนี่ย สุดท้ายเขาก็หย่ากัน แต่ว่าไม่ได้หย่าเพราะว่าเกลียดกันนะ หย่าเพราะว่าเรื่องงานว่าความเห็นไม่ตรงกันอะ และฮาราดะกับเรจิเขาไปอยู่อิตาลีกันจริงๆด้วยอย่างที่คาดการเอาไว้ว่า ที่อิโซอิเรจิเขามักจะหลุดพูดภาษาอิตาลีในตอนที่โกรธในตอนที่ชิลเนี่ย ไม่ได้แค่พูดไปเล่นๆเหมือนที่คนไทยพูดว่าชินจ้าหรือไม่ก็ คำซ่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าไปตามกระแสแต่ว่าเขาอะติดมาตั้งแต่ตอนที่เขาไปอยู่อิตาลีเฉยๆเท่านั้นแหละเด็ดที่สุดก็คือตัวมือถือที่ตั้งค่าเป็นภาษาอิตาลีเนี่ย แต่ฮารุกิคุงก็คงจะอยู่กับคุณแม่ที่ญี่ปุ่นแหละนะเพราะยังไงเราก็เห็นมาแล้วว่าอดีตของฮารุกิคุงเขา เรียนมัธยมอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่แล้วก็มีเรื่องมีประวัตินิดหน่อย นิดหน่อยที่แปลว่าเกือบจะฆ่าคนเฉยๆแต่ว่านั่นก็ มันเป็นความพลั้งเผลอ ก็ไม่ดีอยู่ดีนะแต่ว่าฮารุกิคุงเขาก็ยอมรับแบบว่าเขาก็เกลียดตัวเองที่ เกลียดคนอื่นจนอยากจะฆ่าให้ตาย ก็ถือว่าฮารุกิคุงพัฒนาขึ้นนะเก่งมากครับเอไลเน่ แถมมีอายุอยู่เกิน12ขวบที่ โดนหมอบอกว่า อยู่คงได้ไม่เกินสัก11 12หรอกประมาณนั้นน่ะ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ของฮารุกิคุง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คงจะไม่รอดแล้วนะ แต่ว่าเพราะอะไรต้องมาดูกัน ส่วนฮัตสึโทริ อันนี้เราไม่คาดคิดเลยนะว่าตัวของอุซุกิเนี่ยเขาจะจับฮัตสึโทริมาทรมานแบบ อ่ะ ถ้าไม่ดูเลยว่าถึงนายอยากตายนายก็ตายไม่ได้หรอกนะ ไม่นึกเลยว่าเขาจะทำขนาดนั้นนะ คือก็นึกว่าแค่ห้ามไม่ให้ฮัตสึโทริตายอาจจะมัด อาจจะกักขังหน่วงเหนี่ยวเฉยๆ แต่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะลงมือขนาดนั้น เพราะเห็นดูเทิดทูนบูชาขนาดนั้นน่ะ สุดท้ายมันก็เหมือนกับอุซุกิก็แค่ทำตามอีโก้ของตัวเองมากกว่า จะอุซุกิหรือฮาราดะ สุดท้ายทั้งคู่ก็อีโก้สูงเหมือนกัน ไม่ยอมฟังใครเลย ส่วนใหญ่แล้วเรื่องราวที่มันต้องจบลงไม่สวยเนี่ย หรือเป็นโศกนาฏกรรม ก็มักจะมาจากอีโก้ที่ไม่สิ้นสุดนั่นแหละนะ แล้วความเชื่อที่มากเกินไป อันนี้ก็แอบเห็นด้วยกับฮาราดะที่ว่าอุซุกิเนี่ย มันเอาแต่พูดพร่ำถึงเรื่องของพระผู้เป็นเจ้ามั่ง ความรักของพระเจ้าบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ แล้วสิ่งที่อุซุกิต้องการจริงๆคืออะไรกันแน่ ถ้าตัดเรื่องความพร่ำมากเรื่องความรักของพระผู้เป็นเจ้า ชี้นำโลก ชี้นำผู้คน มันช่วยคนตรงไหน ถ้าเกิดว่าจะต้องมาหาเครื่องสังเวยเป็นคนอื่นและทำการทดลอง และเรียกพวกเขาว่าตัวล้มเหลว จะบอกว่ามันต้องมีการเสียสละกันบ้าง แต่แบบนี้มันดีแล้วจริงๆเหรอ ถ้าส่วนตัวเราก็คงจะยอมรับกับวิธีการแบบนี้ไม่ได้จริงๆ ยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วแหละนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย